สาวฮอตทับทิมอัญรินทร์นะคะคุณผู้ชมที่คนนี้บอกเลยว่าเห็นเงียบๆแต่ว่างานรุมเพียบนะคะแถมเรื่องความรักเนี่ยก็ฮอตสุดๆปังไม่หยุดค่ะ Lucky in Game แล้วก็ยัง Lucky in Love อีกด้วยนะคะสำหรับนางเอกสาวทับทิมอัญรินทร์ค่ะที่ก็บอกเลยว่าหัวใจตอนนี้มีเจ้าของแล้วนะคะแต่ก็คงไม่ได้ประกาศบอกใครแต่ทับทิมก็บอกด้วยค่ะว่าไม่ได้ปิดบังนะคะใช้ชีวิตตามปกติเลยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยลงรูปคู่หรือว่าโพสต์โซเชียลอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าเกิดเห็นเดินควงหนุ่มที่ไหนไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเป็นหวานใจของเธอเองค่ะ
ช่วงนี้ happy ดีค่ะ
อืม
มีความสุข
แอบ เปิดตัวไหมฮะเนี่ย
อุ้ยไม่ใช่เปิดตัวหรอกจริงๆต้องบอกว่าใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะ
อ่า
ตามปกติไม่ได้ปิด
อ่าแต่อืม
แต่ก็ไม่
ก็ไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้ปกติ
เออ
ก็คือใช้ชีวิตตามปกติเลยแต่เราอาจจะไม่ได้มาพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นคนไม่ลงรูปอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> โดยส่วนตัวโดยแบบนิสัยส่วนตัว
อืม จริงเหรอ คือ
อยากให้
ถ้าเกิดว่าพี่ๆเห็นแบบที่ผ่านๆมาเราก็ไม่ได้เป็นสายนั้นอะ
อ่า
แล้วก็เท่าที่เป็นคนที่พูดเรื่องนี้น้อยมาก
เออ
น้อยมากๆจริงๆนะใช่เราก็ไม่ได้ปิดไงถ้าเกิดว่าแบบโอเคพี่ๆถามมาเราก็โอเคบอกได้ว่าช่วงนี้โอเคค่ะ
อืม อ่าอ่า
happy ดีมีความสุขนะ
เออ
มีคนคุยอยู่อย่างเงี้ยค่ะบอก
เออ แต่ที่ผ่านมาไม่ค่อยเห็นที่มีข่าวเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะ
ได้ อาจจะเป็นความตั้งใจของทีมด้วยที่แบบไม่ค่อยอยากให้มีข่าวด้านนี้มากสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้คนแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องงานใช่ปกติเลย
อืม เออ เรื่องงานเรื่องอะไรไป อืม
ปกติคือใช้ชีวิตตามปกติทุกอย่างเลยค่ะ
เขาไม่เกรงใช่ไหมคะแบบว่าไม่เกรงกิริสกะใช่ไหม
เวลาออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
เออ
ไม่เก่งค่ะปกติค่ะ
คือถ้าใครเห็นว่าอ่ะถ้าทีมเดินกับหนุ่มคนนี้ก็นั่นแหละคนนั้น
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นค่ะ